พี่น้อง เบิ่งแหน่ พาเด็กๆ มาเล่นท่ง ท่งนา บ้านนอกเฮา อากาศดีบ่พี่น้อง มื้อนี้บ่มีแดดเด้อมื้อนี้ อากาศดีแล้ว พาเด็กๆ มาแล่นเล่นท่ง ท่งกุลา ท่งกุลาฮ้องไห้ ม่วนเด้อ มาชมท่งกุลาพี่น้อง พากันมีความสุขแต่ได้ออกมานอก ไป แล่นเล่นเร็ว มีความสุขหลายได้ออกนอกบ้าน นะลูก โอ้ย พุ่น ม่วนคัก เอาเร็ว ม่วนเด้อ เดี๋ยวพอได้ออกนอกบ้าน แม่พามาท่งยามใดม่วน